การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะฮะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในครั้งนี้ประกอบด้วยชุดการต่อเซลล์ไฟฟ้าหรือว่าชุดการต่อถ่านนะฮะรางถ่านด้วยกัน ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นต่อถ่านแบบอนุกรม ฝั่งนี้จะต่อถ่านแบบขนาน ในครั้งนี้เราจะต่อถ่านแบบอนุกรมเพื่อให้ได้พลังงานไฟฟ้าที่มากนะครับ อันที่2นะครับเป็นตัวนี้เป็นแผงนะฮะหรือว่าเป็นชุดการต่อหลอดไฟแบบขนานและก็แบบอนุกรมตรงด้านล่างจะเป็นแบบอนุกรมตรงด้านบนจะเป็นแบบขนานมีสวิตช์นะฮะนี่คือสวิตช์ ใช้ในการเปิดปิดวงจรมีสายไฟใช้เป็นตัวนำในวงจรนะครับให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไป เครื่องมือที่ใช้วัดกระแสไฟฟ้านะครับก็คือเป็นแอมมิเตอร์เครื่องมือที่ใช้วัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับก็คือเป็นโวลต์มิเตอร์ในคลิปที่แล้วเราจะต่อตัวหลอดไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นต่อแบบอนุกรม ในครั้งนี้เราจะต่อแบบขนานซึ่งรูปแบบการต่อแบบขนานนะฮะถ้าจะเห็นได้ชัดนะครับมีหลอดที่ 1 หลอดที่ 1 หลอดที่ 2 หลอดที่3นะฮะมันอยู่ขนานกันแล้วก็สายไฟด้านหลังนะฮะมันก็จะเชื่อมกัน เป็นแบบนี้ ก็จะมารวมกันที่จุดนี้ครับจุดที่ 1 ตรงนี้นะฮะแล้วรวมจุดที่ 2 อยู่ตรงนี้ดังนั้นเราก็เอาสายไฟมาเสียบตรงนี้ได้เลยส่วนนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะใช้สายไฟเชื่อมเพราะว่าตัวแผนตัวนี้นะครับออกแบบมาให้สามารถใช้2หลอดก็ได้หรือใช้ทั้ง3หลอดก็ได้แต่ในครั้งนี้เราจะใช้ทั้ง3หลอดนะครับแล้วก็จะใช้สายไฟ เชื่อม ให้หลอดทั้ง3หลอดนี้มันเชื่อมกันละนะครับ ครับโอเคได้แล้วนะครับเหมือนเดิมต่อมาที่ขั้วบวกครับไปที่สวิตช์ ออกจากสวิตช์ ไปที่ หลอดไฟ ออกจากหลอดไฟ ไปที่ขั้วลบ นะแล้วก็เปิดสวิตช์นะฮะโอเคได้แล้วนะฮะตัวหลอดไฟ ที่ปรากฏนี้หลอดไฟรุ่นนี้มันจะไม่มีขั้วนะครับดังนั้นแล้วก็เสียบจิ้มดูไหนก็ได้แต่ไม่มีหลอดไฟบางประเภทที่มันมีขั้วนะฮะอย่างเช่นหลอด LED อย่างเงี้ยนะฮะนี้คือการต่อ หลอดไฟฟ้าแบบขนานนะครับโอเค หลอดไฟสว่างแล้วนักเรียนก็เปรียบเทียบนะครับว่าการต่อหลอดไฟแบบใดนะฮะที่ทำให้หลอดไฟมันสว่างมากที่สุดต่อไปเรา อยากจะวัดค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรนะฮะเหมือนเดิมครับ นะก็เอาตัวแอมมิเตอร์มาวัดค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรนะต่อออกมาจากสวิตช์ก็ได้เลยนะครับออกจากสวิตช์ ไปที่แอมมิเตอร์เสียบไว้ที่5แอมแปร์ ออกจากขั้วลบเนี่ยเสียบที่สีดำนะครับไปที่ หลอดไฟนะครับ แล้วก็ออกจากหลอดไฟไปที่ขั้วลบของถ่าน แล้วก็เปิดดูไปดูที่ค่ากระแสไฟฟ้าครับว่าได้กี่แอมแปร์ กระแสไฟฟ้าที่เราได้ในครั้งนี้นะครับเป็น1แอมแปร์ ต่อไปเราจะวัดค่าความต่างศักย์ที่หลอดไฟว่ามันมีความต่างศักย์กี่โวลต์ ใช้สายไฟเสียบนะครับ เสียบที่ปุ่ม15ก็ได้นะฮะปุ่มที่15แล้วก็ไปต่อครอบนะฮะจุดที่คนละด้านนะฮะคนละฝั่งของหลอดไฟนะครับต่อคร่อมเลย ท่านเรียนกังวลว่าต่อผิดหรือต่อถูกนะครับตัวโวลต์มิเตอร์นะฮะนักเรียนลองจิ้มดูก่อนเนาะถ้าเกิดต่อถูกตัวเข็มมันจะเบนนะฮะไปด้านหน้าถ้าเกิดต่อผิดนะมันจะถอยหลังนะครับอันนี้ เราต่อคร่อมแล้วนะครับก็จะมีค่าก็อ่านค่านะครับก็จะเป็น1 2 2 โวลต์กว่าๆนะครับนะประมาณ 2.1 โวลต์นะครับ ยังไม่ถึง 2.5 นะครับยังไม่ถึง 2.5 เนาะ โอเคนักเรียนก็อ่านค่าตามความเป็นจริงได้ อันนี้คือเป็นการต่อนะครับหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะนักเรียนก็เปรียบเทียบความสว่างส่วนตัวเครื่องมือแอมมิเตอร์นี้เรามาวัดกระแสไฟฟ้าในวงจรเฉยๆนะครับส่วนโวลต์มิเตอร์เราจะวัดความต่างศักย์นะฮะเฉยๆนะครับ สามารถวัดความต่างศักย์ที่เราสนใจได้ในครั้งนี้เราสนใจที่ความต่างศักย์บริเวณหลอดไฟนะแล้วก็ต่อคร่อมทั้ง3หลอดเลยนะครับถ้าเราอยากจะไปวัดที่เซลล์ไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้าได้หรือว่าต่อคร่อมที่ฐานไฟฉายนั่นเองนะครับ